สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาอัปเดตคอกวัวของคุณตาโจเซฟ อยู่ที่โอเบอร์ลุงฮอฟเฟิน อำเภอเบรมการ์เดน จังหวัดอาร์เกา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ หลังจากที่เว้นระยะเอาไว้ช่วงหนึ่งนะคะ วันนี้ Lert Farm มีโอกาสได้มาเก็บภาพบรรยากาศฟาร์มของคุณตาโจเซฟค่ะ ซึ่งเป็นวัวเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งนะคะ เป็นวัวสายพันธุ์เนื้อ ซึ่งฟาร์มของคุณตาโจเซฟมีโครงการที่จะเปลี่ยนจากสายพันธุ์ซิมเมนตาลมาเป็นสายพันธุ์ Angus ค่ะ จึงจะเห็นได้ว่าวัวในฝูงก็จะมีทั้งซิมเมนตาลแล้วก็ Angus ผสมกันอยู่ค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ แต่ก็ยังจะพอมีแสงแดดแล้วก็หญ้ากลางทุ่งก็ยังเขียวดีอยู่ค่ะ หากใครติดตามคลิปของ Lert Farm นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าวันนี้นะคะ ลูกวัวที่เคยวิ่งเล่นเต็มทุ่ง ตอนนี้ก็ได้โตขึ้นมากแล้วค่ะ น่าจะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 3-4 เดือนค่ะ เป็นอย่างน้อยค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คุณตาโจเซฟก็จะเลี้ยงวัวสายพันธุ์ซิมเมนตาลแล้วก็สายพันธุ์ลิมูซีนค่ะ พอตกมาถึงรุ่นลูก ก็ได้ไปนำพ่อพันธุ์ Angus มาเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ค่ะ เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วในช่วงนี้นะคะ สายพันธุ์ Angus กำลังเป็นที่นิยมค่ะ การที่ได้พ่อพันธุ์ Angus มาผสมกับแม่พันธุ์ซิมเมนตาล แล้วก็แม่พันธุ์ลิมูซีน ก็จะเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะ ทำให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับฟาร์มนี้นะคะ ได้รับอนุญาตให้มีแม่พันธุ์พื้นฐาน 12 ตัวค่ะ ส่วนที่เห็นที่เหลือก็จะเป็นลูกค่ะ แล้วก็พ่อพันธุ์คุมฝูง 1 ตัวค่ะ พอลูกวัวมีอายุได้ประมาณ 1 ปี หรือว่า 1 ปีครึ่งนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้ชาวนาจะต้องส่งออกค่ะ ถ้าเป็นตัวเมียก็เก็บเอาไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไปค่ะ ส่วนแม่พันธุ์ที่มีอายุมากนะคะ หากมีแม่พันธุ์สาวเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องทำการปลดระวางหรือว่าปล่อยออกแม่พันธุ์พื้นฐานค่ะ หรือไม่ก็ชาวนาก็จะเก็บแม่พันธุ์ที่ดีเอาไว้ ถ้าเกิดได้แม่พันธุ์ลูกสาวขึ้นมานะคะ เขาก็จะมีการปล่อยต่อเช่นกันค่ะ แต่ไม่ได้ใช้ลงเชือดนะคะ ขายต่อไปเป็นแม่พันธุ์ที่ฟาร์มอื่นค่ะ สำหรับการเลี้ยงโคเนื้อในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขานิยมใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงค่ะ จะมีแต่วัวสายพันธุ์นมค่ะ ที่เขาจะใช้การผสมเทียมค่ะ เพื่อเป็นการง่ายในการจัดการบริหารสำหรับการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่ง ชาวนาจะได้หมดห่วงในเรื่องของการผสมพันธุ์ค่ะ สำหรับพ่อพันธุ์คุมฝูงก็มีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละฟาร์มค่ะ ส่วนพ่อพันธุ์นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ค่ะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขามีพ่อพันธุ์ให้เช่าค่ะ สำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะ ชาวนาให้ชื่อว่ามูนี่ค่ะ ฟาร์มของคุณตาโจเซฟ เขาซื้อขาดมาค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะมีการมาเลี้ยงสายพันธุ์ Angus ค่ะ ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 3 ปีค่ะ เขาถึงจะปลดของพ่อพันธุ์ตัวนี้ หรือว่าขายต่อหรือว่าส่งต่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็มีแพร่หลายนะคะ มีทั้งสายพันธุ์เนื้อแล้วก็สายพันธุ์นมค่ะ ระบบของการเลี้ยงวัวที่นี่ก็จะแตกต่างจากประเทศไทยมากเลยค่ะ รัฐบาลให้การสนับสนุนชาวนาเป็นอย่างดีค่ะ มีการจ่ายเงินให้กับชาวนาที่ทำการเลี้ยงวัวค่ะ เขาจะได้เป็นรายเดือน จะได้เป็นรายปีค่ะ แล้วก็มีการประกันราคาของพืชผลด้วยค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวนาที่นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งนะคะ ถ้าอากาศดีเขาก็จะปล่อยให้ออกมากินหญ้าข้างนอกค่ะ ถ้าฝนตกหรือว่าหิมะตกนะคะ วัวก็จะต้องเลี้ยงแบบยืนคอกค่ะ ซึ่งในคอกนะคะก็จะมีหญ้าแห้ง หญ้าหมัก หญ้าซีโร่ แล้วก็ข้าวโพดสับหมักค่ะ แล้วก็จะมีเกลือแร่ให้ด้วยค่ะ ที่เห็นวัวของคุณตาโจเซฟอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้กินอะไรวิเศษเลยนะคะ ก็กินหญ้าเป็นอาหารหลักค่ะ แล้วก็จะมีข้าวโพดหมักสับ ให้กินมื้อหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีหญ้าแห้งให้กินด้วยผสมกันค่ะ ในคอกนะคะก็จะมีบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำอัตโนมัติค่ะ ซึ่งวัวก็กินแค่นี้จริงๆค่ะ แต่เนื่องจากว่าพันธุกรรมที่ดีสายพันธุ์ที่ดี การพัฒนาสายพันธุ์ของที่นี่ถือว่าขั้นท็อปแล้วค่ะ ให้กินอาหารแบบง่ายๆ วัวก็อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดี มีอัตราการแลกเนื้อที่ดีค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งเขาใช้ลวดไฟฟ้านะคะ ในการกั้นเขตรั้วค่ะ ก็ถือว่าทำให้การง่ายในการจัดการบริหารค่ะ วัวก็อยู่ในขอบเขตค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ